ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม Kaw HuntsMan นะครับ วันนี้จะมารีวิว แอล อี ดี Solar Cell นะครับที่ผมสั่งจาก LAZADA นะครับ ของเพิ่งมาเพิ่งจะมาถึงนะครับเดี๋ยวมาแกะกันดูครับข้างใน โอเคนะครับสั่งไปสามตัวนะครับ ได้มาสามตัวแต่ว่าไม่มีกันกระแทกมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ อ๋อ มีกันกระแทกอยู่ด้านในนะครับนี่ครับ ตัวขนาดประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟ แอล อี ดี ใช้แผง Solar Cell นะครับ ก็มีคู่มือมาด้วย แล้วก็มี น็อตยึดนะครับ ให้มานะครับตัวที่สองนะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดสามอันนะครับ นี่ครับ อ่าแบบนี้เลยครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแผง Solar Cell นะครับส่วนปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มอ่าปุ่มเล็กนะครับเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสามโหมดนะครับ กดปุ๊บโอ้โหสว่างมากเลยครับแบบนี้ครับ นี่นะครับ ติดทั้งสามดวงใช้ได้สามดวงนะครับ โอเคนะครับสามดวงแบบนี้เลยนะครับ คือ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับรี เห็นไหมครับตรงนี้น่าจะเป็นเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ เซนเซอร์เวลามืดนะครับถ้ามืดปุ๊บมันจะติดนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ครับแล้วก็มันมีความสว่าง รู้สึกว่า มันสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัวจับการเคลื่อนไหวนะครับเวลาเคยผ่านไปผ่านมานะครับก็จะ สว่าง นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปติดที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันคืนนี้นะครับว่ามีจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็จะสว่างประมาณไหนนะครับ ได้มาครบทั้งสามตัวนะครับก็มีกันกระแทกอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องมาให้นะครับ สภาพดีนะครับสภาพดี ใช้ได้เลยเดี๋ยว ลองไปติดดูที่หน้าบ้านกันคืนนี้นะครับ ก็โอเคนะครับติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้หนึ่งดวงแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งดวงสองดวงนะครับดวงที่สามอยู่กลางบ้านนะครับ นะครับ อยู่ข้างบ้านตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะครับว่าสว่างประมาณไหนนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วนะครับ ก็ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มาดูไฟกันนะครับ ที่ผมติดไว้ หน้าบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างจะมืดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เวลามันจับเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ ปุ๊บโอเคครับผมสว่างเลยนะครับ สว่างมากครับ มองเห็นทั่วบริเวณเลยนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะครับ มันจะสว่างค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะรีลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีสามโหมดนะครับ คือโหมดแรก สว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งคืน โหมดที่สองสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งคืน แล้วก็โหมดที่สาม มันจะดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลามีการเคลื่อนไหวนะครับ มันจะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดวงแรกดวงที่สองครับ มาดูนะครับจะเดินไปใกล้ๆ อ่าโอเคครับติดนะครับ มองไปเห็นไปถึงถนนเลยนะครับ สว่างมากนะครับ ราคา หกสิบสอง บาทนะครับ ผมสั่งซื้อมาจาก LAZADA นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ อายุการใช้งานจะนานหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกดวงหนึ่งอยู่ ด้านหลังด้านข้างบ้านนะครับ ไปดูนะครับ ค่อนข้างจะมืดครับมืดนะครับ สว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวพอไปใกล้ๆจะ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็มองเห็น หมดเลยนะครับ อ่ากล้องก็ค่อนข้างที่จะมืดๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าสว่างมากครับ สว่างมาก โอเคเลยนะครับ ผมสั่งมาสามตัวนะครับ หกสิบสอง บาทราคาถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ มันรีไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอรีนี่มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปใกล้ใหม่ๆนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นหมดเลยนะครับ แต่บริเวณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคา หกสิบสอง บาทครับ เพื่อเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็เป็นคลิป ตัดสินใจในการสั่งซื้อได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็สำหรับการรีวิว เจ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซล่าเซลล์นะครับ มีสามโหมดนะครับ เดี๋ยว เพื่อใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ